ตอนที่จะทำสัญญาก็บอกแล้วนะคะ ก็คือมีหลายบริษัทติดต่อเข้ามา แต่ระยะเวลาเนี่ยมันนานมาก ซึ่งคุณย่าคงจะรับไม่ไหว ซึ่งคุณเทอร์โบเข้าใจก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอทำสัญญาเพียงแค่ 2 เดือนนะคะ เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยมีลูกค้าเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว ก็จะเข้ามาดูในเรื่องของกระบวนการที่จะยื่น กู้เนี่ยมันก็จะใช้เวลาไม่นาน สวัสดีนะคะพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งฝากขายบ้านกับบริษัท Bangkok Asset นะคะ ผ่านคุณเทอร์โบค่ะ คุณเทอร์โบเป็นผู้ประสานงานนะคะ ฝ่ายขายค่ะ ที่หมู่บ้านปาริชาตินะคะ คือจริงๆบ้านหลังนี้นะคะ คุณย่าซื้อเอาไว้เมื่อสัก 30 ปีที่แล้วนะคะ เป็นเหมือนบ้านสำรองนะคะ เพราะว่าที่เราอยู่มันไม่ได้เป็นที่ของเรานะคะ ก็เผื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อสัญญาเนี่ยเราจะได้มีที่อยู่ ก็ถือว่ามันเป็นบ้านหลังแรกของคุณย่านะคะ ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ รักมากด้วย <laughs> ค่ะ ก็คุยกับคุณย่านะคะ เนื่องจากว่าคุณย่าก็ขายไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเป็นคนสมัยรุ่นนานมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยฝากให้ขาย เราก็ ทำเหมือน คนทั่วๆไปที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ก็คือไปติดป้ายขายไว้หน้าบ้านนะคะ แต่ว่าโชคดีมากเลยก็คือมีบริษัทเนี่ยค่ะ Bangkok Asset เนี่ย ได้ติดต่อเข้ามานะคะ ก็ได้แนะนำข้อมูล หลายๆ อย่าง ซึ่งเรารู้สึกสบายใจ เพราะว่าการที่เราจะทำสัญญากับบริษัท โดยที่ยังไม่ได้โอนเนี่ยมันก็เป็นความกังวลของผู้สูงอายุนะคะ แต่ว่าคุณเทอร์โบได้ ตอบข้อสงสัย ตอบข้อซักถาม แล้วก็ให้ความสบายใจ มันทำให้เรารู้สึกว่าไว้วางใจที่เราจะฝากขายบ้านกับที่บริษัทนี้อะค่ะนะคะ เราได้บอกความกังวลใจ ข้อข้องใจและคุณเทอร์โบก็ให้คำตอบเราที่รู้สึกว่ารู้สึกประทับใจนะคะ จริงๆมีหลายบริษัทนะคะ ติดต่อเข้ามา แต่ว่าการเอาใจใส่หรือการตอบข้อซักถามให้คลายกังวลใจเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ แต่ว่าคุณเทอร์โบเนี่ยตอบโจทย์มากๆ แล้วก็เลยตัดสินใจค่ะ อำนวยความสะดวกอย่างดีมากนะคะ ก็คืออันดับแรกจากการที่ความที่เขาเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราร้องขอไปเขาดำเนินการให้ในทันทีนะคะ คือไม่ต้องให้รอ เพราะเราบอกไว้เสมอว่า ถ้าเราทำสัญญาเราอยากขอสำเนาสัญญา คุณเทอร์โบก็ส่งให้ทันทีเลยค่ะ มันไม่มีช่วงเวลาที่เรากังวลใจเลย เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เรารอคอยจากการที่เราทำสัญญาร่วมกัน มันก็เลยไม่ได้มีข้อกังวลใจอะไรค่ะ ตอนที่จะทำสัญญาก็บอกแล้วนะคะ ก็คือมีหลายบริษัทติดต่อเข้ามา แต่ระยะเวลาเนี่ยมันนานมาก ซึ่งคุณย่าคงจะรับไม่ไหว ซึ่งคุณเทอร์โบเข้าใจก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอทำสัญญาเพียงแค่ 2 เดือนนะคะ เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยมีลูกค้าเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว ก็จะเข้ามาดูในเรื่องของกระบวนการที่จะยื่น กู้เนี่ยมันก็จะใช้เวลาไม่นาน เพราะฉะนั้นมีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้ว น่าจะทันในเวลา 2 เดือน ซึ่งเรามั่นใจจริงๆ มั่นใจมากด้วยค่ะ ตอนที่ทำสัญญา แล้วเราก็มั่นใจด้วยว่าบ้านเราที่เรารักและดูแลอย่างดี ก็น่าจะเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานจริงๆ ค่ะ จริงๆ เมื่อวานตอนที่คุณเทอร์โบบอกว่าขายบ้านได้เนี่ยค่ะ คุณย่านะคะ ก็รู้สึกว่าใจหายนิดนึง คือมันเป็นความรักความผูกพันนะคะ แต่เราก็บอกว่าเราก็ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้กับผู้ซื้อ ซึ่งมันก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณย่าก็โอเคค่ะ happy มากด้วยค่ะ กุ้งขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ กุ้งได้ขายบ้านผ่านบริษัท Bangkok Asset นะคะ นอกจากที่จะทำงานด้วยความรวดเร็วแล้วนะคะ ประทับใจในหลาย ๆ มุมด้วยนะคะ ตั้งแต่ คุณเทอร์โบซึ่งเป็นตัวแทนฝากขายเลยนะคะ ที่เข้ามาติดต่อ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูล support เรานะคะ อย่างดีนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ได้ราคาที่สมเหตุสมผลพึงพอใจของผู้ขายด้วยนะคะ แล้วก็การประสานงานทำงานเป็นทีมนะคะ ในทุกขั้นตอนมีผู้ประสานงานแล้วก็ให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะคะทำให้ผู้ขายเนี่ยก็ไม่กังวลใจอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีความพึงพอใจตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะขายบ้านกุ้งก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำบริษัทนี้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ